สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very วี ไอ พี แอดเสียงเจ้ามาแล้วกับเพื่อนๆกับการเล่าข่าวสไตล์ feel เพื่อนไม่เลื่อนผ่านถ้าคุณรักลิซ่าและรักในเสียงแจ่นแป้นแลนของแอดคนนี้คนดีก็กดไลค์กด subscribe เติม energy กันได้เลย ทุกการสมัครสมาชิกช่องกด super thanks ทุกคอมเมนต์และทุกยอดวิวคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่แอดขอกราบขอบพระคุณจากใจที่ช่วยสนับสนุนกันมาโดยตลอดเลยนะคะ กราบค่ะ กรีกรีกรีทุกคน วันที่ สิบห้า ตุลาเลิกงามยามดี มีแต่ข่าวดีๆของน้องลิซ่ามาประกาศปล่อยกันรัวๆ เริ่มที่สำนักข่าวเกาหลี ลงข่าวว่าน้องลิซ่าจะมาร่วมแสดงในภาพยนตร์แอคชั่นบล็อกบัสเตอร์เรื่องใหม่ของ Netflix เรื่อง Extraction Tiger ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาค spin-off จากแฟรนไชส์ระดับโลกอย่างหนังเรื่อง Extraction ที่นำแสดงโดยคริสเฮมเวิร์ธนะคะ หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยการ confirm ว่ามาดงซอกกับลีจินวุกจะร่วมแสดงด้วย และมีการเพิ่ม line up ของลิซ่าเข้าไปเพื่อให้หนังมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เอาล่ะพวกเราหนังแอคชั่นกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ ก็คือเลิศเลยล่ะ เตรียมตัวรับ damage แรงๆของชีกันจ้าเลย oh my god มาก เส้นทางการเป็นพี่ดาราของลิซ่าที่เพิ่งเริ่มมาได้แค่สองปี นี่น้องก็สามารถพาตัวเองมาไกลได้ถึงขนาดนี้ น้องเก่งมากจริงๆ ไป cast งานเอง ผ่านงานเอง ด้วยความสามารถของตัวเองล้วนๆ จนได้เล่นบัวขาวซีรีส์น้ำดีที่มีดีกรีการันตีด้วยรางวัลมากมายระดับโลก ลิซ่าได้เข้าร่วมงานเทศกาลหนังนานาชาติปูซาน ลิซ่าได้เซ็นสัญญากับเอเจนซี่ระดับโลกอย่าง ดับเบิลยู เอ็ม อี และล่าสุดก็จะไปปรากฏตัวในหนังเรื่อง Extraction Tiger ทาง Netflix ภาพยนตร์แอคชั่นจากแฟรนไชส์ระดับโลกไปอีก หนังที่แสดงโดยคริสเฮมเวิร์ธนะคริสเฮมเวิร์ธนะแม่ แล้วหนังเรื่องนี้นะ ฉากแอคชั่นมันอลังการงานสร้างมาก คนระห่ำภารกิจเดือด แค่ชื่อก็อยากดูแล้วนะเอาจริง แล้วจริงๆ เรื่องนี้เคยเป็นภาพยนตร์ที่มีผู้ชมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Netflix กันเลยทีเดียวนะคะ จนต้องมีภาคสองต่อออกมาคิดดู ระดับ Netflix Original เลยนะ หรือเป็นหนังที่ Netflix ผลิตเอง รับประกันความมันได้เลยค่ะ แล้วลิซ่าจะไปปรากฏตัวในหนังแฟรนไชส์เรื่องนี้ โอ้โห เล่นแรงมาก โคตรจะปัวโคตรจะปัง แถมยังจะได้ประกบกับมาดงซอกหรือดอนลี พระเอกสายบุญล่ำบึกตัวพ่อคนหนึ่งในวงการนักแสดงหนังฝั่งเกาหลี ได้แอคชั่นกันมันระเบิดแน่ทีนี้ โอ้ยฉันสะใจมาก เพราะมันมีไอคนที่ชอบแซะว่าลิซ่าไปปูซานฟิล์มทำไม ตอนนี้ก็น่าจะได้คำตอบแล้วไหม นี่ลิซ่าเพิ่งเริ่มเองนะคะ แต่ทางฝั่งผู้กำกับฮอลลีวูดมากดฟอร์ชิงน้องกันเพียบ เรียกว่ายกขยงมากดกันเลยจะดีกว่า อะเรื่องผู้กำกับมากดฟอร์นะของจริง และมีประสบการณ์ด้านการแสดงนะของชัวร์แต่ใดๆก็คือล่าสุดทางด้านแฟนเบจของน้องลิซ่าก็ออกมาโพสต์เบรกเอียดเลยค่ะว่า ภาพยนตร์แอคชั่นยังเป็นข่าวลือว่าน้องลิซ่าจะไปเข้าร่วมไหม ความหมายก็คือ รอค่าย We Are Loud และ Netflix มา confirm อีกทีจะดีกว่าค่ะ และทางแฟนเบจก็ได้ขออภัยในเรื่องนี้ที่ไม่ตรวจสอบให้ดีก่อน และก็ได้ทำการลบโพสต์ที่แปลออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะก็ไม่เป็นไร ฉันฝันไปไกลแพ้เสียงในหัวไปแล้ว คือน้องจะไปออกหรือไม่ออก น้องจะได้แสดงเรื่องนี้หรือไม่ ยังไงน้องฉันก็เป็นพี่ดาราท่านหนึ่งไปแล้ว ในอนาคตยังไงก็จะต้องมีสักเรื่องอีกแน่ๆ ฉันกล้าเรียกลิซ่าได้เต็มปากเลยว่า ดาราฮอลลีวูดรุ่นใหม่ที่โดดเด่นระดับโลกค่ะ และในวันเดียวกันนี้เองทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้ประกาศให้ลิซ่าคือ Amazing Thailand Ambassador รักที่สุดเลยแม่ ซึ่งนี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญในการนำเสนอเสน่ห์ของประเทศไทย ให้ทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติได้รับรู้ร่วมกัน เป็นการส่งเสริมพลังเปล่งประกายโปรโมทท่องเที่ยวประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในระยะเวลา หนึ่ง ปี โดยจะเผยแพร่วิดีโอโปรโมทประมาณเดือนมกราคมปีหน้านะคะ และจะมี Exclusive Event หนึ่ง ครั้ง คาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ห้าถึงสิบ ล้านคนจากทั่วโลก ซึ่งททท.บอกว่าไม่สามารถเปิดเผยงบประมาณค่าตัวของลิซ่าได้นะคะ ททท.ก็เลยปล่อยเป็นรูปมาให้พวกเราได้ชื่นใจแทน แหมแค่เห็นชื่อลิซ่า X กับประเทศไทยในวิววัดอรุณริมแม่น้ำสวยมาก ททท.สุดยอดมากที่ดึงลิซ่ามาได้ คนไทยที่ดังที่สุดในโลกแล้วนะตอนนี้ ปีหน้าพวกเราจะได้เห็นลิซ่าเต็มเมืองไทยไปหมดเลยนะคะ หนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยผลงานและความสำเร็จของลิซ่าที่ได้รับการยอมรับมาแล้วจากคนทั่วโลก มันเหมาะสมทุกประการ ลิซ่าจะเป็นเสียงอันทรงพลังที่บอกเรื่องราวความงดงามและเอกลักษณ์ความเป็นไทยให้ทั่วโลกได้รู้จักมากขึ้น ซึ่งพอหลังจากที่ททท.ได้เปิดตัวลิซ่าว่าได้ขึ้นแท่นเป็น ambassador ของททท.ปุ๊บสิบหุ้นการท่องเที่ยวก็วิ่งคึกขึ้นปั๊บโดยคุณภาสกรหวังวิวัฒน์เจริญผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อกรุงเทพธุรกิจว่าหุ้นท่องเที่ยวมีการปรับตัวขึ้นส่วนหนึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.เปิดตัวลิซ่าเป็น Amazing Thailand Ambassador เพื่อเข้ามาช่วยโปรโมทส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยทำให้มีส่วนในการผลักดันราคาหุ้นขึ้น ทำให้มีส่วนในการผลักดันราคาหุ้นขึ้น นี่ไง นี่ไง จะไม่ให้บอกว่าชีดังได้ไง ดังจนไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงแล้วค่ะ เอาง่ายๆก็ดูความ Impact ตอนนี้สิ ทำหุ้นทททขึ้นได้เพียงแค่ประกาศเปิดตัวเท่านั้นเอง ฮือฮากันทุกหย่อมย่า ตัวแม่ตัวมัมตัวมารดา ตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยมากเวอร์ สมฉายาซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้ทรูจนขนาดเพจ Facebook มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำยังโพสต์ว่า Breaking News ทททเปิดตัวลิซ่า นั่งตำแหน่ง Amazing Thailand Ambassador โปรโมทการท่องเที่ยวไทยปี หกเก้า โอ้โห ที่สุดของความสมมงมากแม่ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องหนังแอคชั่นว่ามันมีโอกาสไหม หรือจะฝันไปก่อนพร้อมๆกับแอดก็ได้ แล้วทททล่ะ ลิซ่าสมมงมากแค่ไหนยังไงพูด ก็เม้นมาแสดงความคิดเห็นกันจ้าเลยแล้วอยากเพิ่มเติมส่วนไหน วิเคราะห์อะไรก็เสริมกันมาได้เลยนะคะ แอดจะยินดีมากๆ กด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีความสุขกันมากนะคะ รักรักรักบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.